รู้ไหมครับว่าแม้แต่วงการการศึกษาครับยังโดน disrupt เลย ถามว่ามหาลัยต้องปรับตัวยังไง เขาก็ต้องสอนสิ่งที่ Google ไม่มี ซึ่งแล้วอะไรล่ะ Google ไม่มี FinTech Unicorn ที่เกิดขึ้นมาในประเทศจีนหรือประเทศต่างๆ มีรัฐบาลมา back up เขาลงทุนในไฟฟ้าเลย เพราะว่าเขารู้ว่าไฟฟ้ามันไม่จำเป็นต้องพัฒนาจากเทียนไข แต่เมืองไทยยังพัฒนาสนับสนุนบริษัทใหญ่ๆจากเทียนไข จะพยายามสร้างไฟฟ้าให้ได้จากเทียนไข ซึ่งมันไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นได้ ผมชื่อ ToppJirayut นะครับ ก็อยู่ในวงการคริปโตเคอเรนซีแล้วก็บล็อกเชน industry เนี่ยครับมาประมาณ 5-6 ปีแล้วครับ หลังจากนั้นก็เลยมาเปิดบริษัทที่ชื่อว่า Bitkub ซึ่งตอนนี้เราเป็นหนึ่งใน 2 บริษัทในเมืองไทย ที่ได้รับ license จากทางกลตให้คนไทยเนี่ยสามารถเข้ามาซื้อขายคริปโตเคอเรนซีได้ถูกต้องตามกฎหมาย 100% ยุคที่แล้วเนี่ยครับถ้าสมมติ after you อยากจะเอาบริษัทเขาเข้าตลาด เขาต้องไปคุยกับ investment banking ที่สร้างหุ้นก่อน สร้างหุ้นชื่อว่า AU แล้วค่อยเอา AU เนี่ยเข้าตลาด SET หรือ MAI อันนี้ก็คล้ายๆกันครับ ถ้า BNK อยากจะสร้างเหรียญชื่อเสียงของเขาเนี่ยเขาก็มาคุยกับสิ่งที่เรียกว่า ICO Portal แล้วสุดท้ายเนี่ยเขาต้องเป็นคนที่แต่งตัวใช่ไหมครับ audit ทุกอย่าง เพื่อที่จะส่งให้กลตเป็นคน final approve ถ้ากลต approve project นี้เขาก็เอาเหรียญ BNK เข้า Digital Asset Exchange ทั้งวงการนี้กลตควบคุมทั้งหมดนะครับไม่ต่างอะไรกับวงการ investment banking หรือตลาดหลักทรัพย์เลย Head of IMF World Bank เขาบอกเลยครับว่าตอนนี้แบงก์ชาติไหนที่ไม่ได้ทำ research เกี่ยวกับ cryptocurrency เนี่ยสายเกินไปแล้ว ตอนนี้หลายแบงก์ชาติแอบซุ่มทำ cryptocurrency ของตัวเองอยู่ อย่างล่าสุดรู้ไหมครับว่าแบงก์ชาติไทยครับ Bank of Thailand ตอนนี้มีทีมใหม่ที่ชื่อว่า Digital Currency Team 10 คนนะครับเพื่อที่จะผลักดัน Project Cryptocurrency Digital Currency หรือ Blockchain Project ให้กับแบงก์ชาติเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เนี่ยจะมี 2 ยักษ์ใหญ่ East กับ West ที่แข่งกันสหรัฐกับจีน สังเกตว่าเขาแข่งกันหลายเรื่องมาก ตอนนี้ GDP เริ่มใกล้เคียงกัน แล้วผมมองว่าถ้าสหรัฐเบรกเรื่องของสกุลเงินดิจิตอลเนี่ย แล้วจีนออกดิจิทัลหยวนมาก่อน ผมไม่เชื่อว่าผู้นำของโลกจะยอมให้จีนนำทางด้าน currency war หรือ technology war เพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าดิจิทัลหยวนออกมาเมื่อไหร่เนี่ย Libra อาจจะต้อง launch มีการประกาศเหมือนกันที่จะออกมาให้คนใช้ เขาคงไม่ยอมให้จีนคุมหรือชนะ currency war แน่นอน ผมบอกได้เลยว่าถ้า Libra ออกมาเมื่อไหร่ มันจะเป็น moment ที่ cryptocurrency hit mass adoption คนอีก 3.3 พันล้านคนที่ใช้แอปพวก Facebook WhatsApp Instagram สามารถโอน cryptocurrency ได้ผ่าน social banking ซึ่งมันจะมีคอนเซ็ปต์ที่เรียกว่า humanization คือใช้ cryptocurrency โดยที่เขาไม่รู้ตัว เหมือนที่ทุกวันนี้เราใช้ Line ใช้ Skype โทรไปต่างประเทศโดยที่เราไม่รู้ว่า TCP/IP มันวิ่งอยู่ข้างหลังบ้าน ในระยะสั้นเนี่ย Libra เนี่ยหรือดิจิทัลหยวนน่าจะเป็น winner ในการเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรียกว่า stable coin มันเป็น cryptocurrency ที่ราคามันไม่ขึ้นลง เพราะว่าทุกๆเหรียญที่ออกมาเนี่ยจะมี real asset จริงๆ ที่เป็นดอลลาร์ใช่ไหมของ Libra ก็คือดอลลาร์ยูโร Japanese yen British pound แล้วก็สิงคโปร์ดอลลาร์มา back เป็น basket 5 basket ซึ่ง 5 อย่างสกุลเงินมันนิ่ง แปลว่า Libra มันก็จะนิ่ง มันจะ stable ตาม มันเป็นแค่ digital representation ของ weighted average ของ 5 currency นี้หรือหยวนเหมือนกันครับหยวนก็จะ stable coin เป็น stable coin เพราะว่าทุกๆหยวนที่ออกมา digital หยวนออกมาจะมีหยวนจริงๆ เป็น 1 ต่อ 1 ซึ่งมันก็เลยเป็น medium of exchange ที่ดีกว่า แล้วก็มันก็มี network effect แต่ถามว่าในระยะยาวเนี่ยใครจะชนะ ส่วนตัวเชื่อว่าระบบเปิดชนะระบบปิด เพราะว่ามันอย่างระบบบล็อกเชนที่เรียกว่า Bitcoin หรือ Ethereum เนี่ยมันทำให้คนตัวเล็กตัวน้อย สามารถ fork เหมือน DNA mutation เพื่อที่จะ launch product ใหม่ๆ มากมายโดยที่ไม่ต้องขอ permission ใคร คล้ายๆกับ Internet of Value ถามว่าในยุคนี้คนจะต้องปรับตัวกันยังไง อย่างแรกก็คือ ทุกวันนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าพอจบมหาลัยปุ๊บ 3-4 ปีเนี่ยหยุดการเรียนรู้แค่นั้นแหละฉันเรียนรู้พอแล้ว แต่ความจริงมันไม่ใช่ เพราะว่าโลกมันขยับเขยื้อนแบบก้าวกระโดด แปลว่าหลังจากที่คุณจบมา 3-4 ปีเนี่ยไอสิ่งที่คุณเรียนรู้มา มันไม่ได้ใช้แล้วในตลาด เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตคำแนะนำคือเรียนรู้ตลอดชีวิต อย่างที่ 2 ก็คือต้องมี mindset ที่เปิด ถามว่าคนเราเนี่ยมีอวัยวะเท่ากัน แต่ทำไมคนนึงประสบความสำเร็จมากๆ อีกคนนึงไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ ทั้งที่อวัยวะเหมือนกัน สิ่งที่ต่างกันมากๆก็คือเรื่องของ mindset คนหนึ่งที่มี mindset ที่เปิด ยอมรับสิ่งใหม่ๆ เปลี่ยนแปลงเรียนรู้ตลอดเวลา กับอีกคนหนึ่งที่มี mindset ที่ปิดยึดติดกับความสำเร็จเดิมๆเขาอาจจะสำเร็จประสบความสำเร็จในยุคที่แล้วที่มันเป็น linear แต่ตอนนี้มันเชิดหัวขึ้น assumption ต่างๆ ที่เขาเคยเข้าใจมา skill ต่างๆ ที่เขาเคย train มาเนี่ยมันไม่ relevant อีกต่อไป Disruption มัน across ทุก sector เลยครับ ทุกๆ บริษัทผมว่าตอนนี้ต้องมีเป็น research and development team เพื่อที่จะ train ทีมงานภายใน เพราะว่าตอนนี้โลกของเราไม่ได้ขยับเขยื้อนเหมือนกับในอดีตแล้ว มันเชิดหัวขึ้น แต่วิธีการทำงาน mindset skill set ยังเป็นเหมือนเดิมๆอยู่เลย เพราะฉะนั้นมันสำคัญมากในยุคนี้ที่ทุกบริษัทต้องมี R&D team เพื่อที่จะออก product line ใหม่ๆ มีทีมงานใหม่ๆ ที่สามารถขยับเขยื้อนได้เร็ว มี mindset ที่เปิด เพื่อที่จะเปลี่ยนองค์กรของตัวเอง ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวมากเพราะว่า 54%ของบริษัททั่วโลกเนี่ย ไม่รู้เลยครับว่าต้องทำยังไงทุกวันนี้ ในขณะที่ 97%ของ Chief Strategy Officer ทั่วโลกรู้นะครับว่าในอนาคตวงการเขาจะเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมากอีกไม่นานนี้ แล้วก็จะเปลี่ยนแปลงแบบอย่างที่เขาไม่คาดคิดเลย สังเกตว่าตอนนี้แอปในมือถือเนี่ยแทบจะไม่มีแอปของคนไทยแล้วที่เราใช้ทุกวันนี้ มีแค่แอปแบงก์อยู่แอปเดียวเองที่คนไทยใช้ แล้วถ้าในอนาคต Social Banking มาอาจจะเป็นแอปสุดท้ายที่คนไทยเลิกใช้ แล้ว GDP ของประเทศ Data ข้อมูลของประเทศจะไหลออกไปในต่างประเทศทั้งหมดเลย เราจะกำลังจะเข้าสู่ยุคที่มูลค่าของข้อมูลจะมีมูลค่ามากกว่าน้ำมันไปแล้ว แต่ในเมื่อคนไทยทั้งประเทศ 70 ล้านคนใช้แอปของชาวต่างประเทศทั้งหมด Data มันจะไปกระจุกตัวอยู่ที่ต่างประเทศ แล้ว CEO ในประเทศก็ต้องใช้จ่ายเงินเพื่อที่จะเข้าถึง Data พวกนี้เพื่อที่จะตัดสินใจหลายๆอย่างให้มันแม่นยำขึ้น สุดท้ายเงินก็ต้องไหลไปที่ต่างประเทศมากขึ้น ซึ่งอันนี้มันเป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก สังเกตว่าทำไมคนยุคที่แล้วเนี่ยพูดแค่เรื่อง innovation เป็นหลัก ทำไมไม่พูด disruption เพราะข้อแตกต่างระหว่าง innovation กับ disruption คือ innovation คือการพัฒนาสิ่งที่มีอยู่แล้วสิ่งเดิมให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ ทีละนิด แต่พอเราเข้าสู่ยุค disruption เนี่ยมันคือสิ่งใหม่เลยครับที่ replace สิ่งเก่า เพราะฉะนั้นคนต้องรีบปรับตัวกันอย่างมหาศาลเลย เพราะว่ากราฟของโลกเนี่ยการพัฒนาของโลกมันเชิดหัวขึ้น ซึ่งตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ผมกลัวคือ ทุกๆวงการนะครับ impact ของ disruption มันคือการ replace existing system โดยที่ไม่ต้องใช้พึ่งพาสิ่งเก่าเลย เพราะมันไม่ใช่ innovation มันจะมากระทบทุกๆวงการแรงแล้วก็เร็วมาก คนที่ไม่เปลี่ยนเสี่ยงกว่าคนที่เปลี่ยน